เออมันโง่แต่ว่ามันมันพูดรู้ฟังแล้วบอกว่าอย่าไปไหนอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้
แม่อู้อู้ไทยปแรกเมืองแล้วแม่
เออมันน่ารัก
แม่
เออแม่ทั้งอู้อ่ะดีเลยพี่อู้มึงเจอ
บู
อิงอิงอู้มึงเจอกับอู้ไทยคนแรกอ่ะ
โอเคโอเค
นี่ อันนี้อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
วันวันนี้หันแม่มีความสุขครับ
ไป
ไทยสักหน่อย
เอาละ
โอ้เอ๋
หน่อยแล้ว
มาเลย
โอ้เมืองผมโอ้เมืองปะแรกอยู่นะแม่
นี่ไงโดนจังนี้
มุเซอร์
โอ้ลูกกี่ซี
เจ้าตัวอะไรมาเดียว โอ้ยตัวอีเบียร์ขวดที่อะไรไม่รู้
ได้แล้ว
เป็นแม่บ้านแม่
ขอใช้น้ำแข็ง
ไม่ได้
เลย
แม่
ลูกเขาลูกกี่ซี่
ไม่เอานะ
เจ้าเลย
ก็จะรูปละ
อะไรให้หมดอ่ะ ปลา
เนี่ยโบนัสน้อย
ตองครับ ที่ไหน
มาเราไปเอาไปอ่ะ
เนื้อเสียเสีย แม่ใส่สุดได้
ดูมันเนาะ
แม่ไม่อยากเลี้ยงอ่ะไปไหนก็ไม่ได้ไปหมา
ไปแต่
เข้า
ไม่เอาไปแต่
ตองครับนี่ก่อน เดี๋ยวดูก๊อปปลาลง ยูทูบ
นี่เนาะส่งแกนนี่เนาะ
อะไร ใจ
ทำได้ส่งน้ำพระรดน้ำ
สวัสดีครับเรื่อง
เที่ยว
จะบอกอะไรให้
สวัสดีครับท่านผู้ชม
แม่บอกไม่เอา
ท่านผู้ชม
ใส่แล้วรู้
แม่ก็รักโดนัทที่สุด
ไอ้ตองฝันเนื้อปลาตัวนะครับ
แม่ป๋า
นี่ไหน
แม่ว่าฮะ
ฝันเนื้อปลาตัวนะครับ
เดี๋ยวแมวหวดเหรอ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแหละอุแหละ
ติ๊กจี้หรือแมวอ่ะแมวหลาย
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เก็บไว้ ติ๊กทานมันหมดแล้วค่ะ
ยิ้มอันนี้หลานหลานหลานอยู่กับลุงเนาะ
ถ้ามันหมด
หมดเหรอ
บ้าน
เออ
แต่กี้ผมเลี้ยงไก่ลุง
อ๋อครับ ไก่ครับ
ไก่อย่างอะ
ไก่เมือง
ไก่เมืองอีก
ครับ แล้ว ไอ้ตองไอ้ตอมชอบกินนะเหรอหมาดำเหรอ
เอ๊ะ
หมาดำ
มาแล้วมี
ครับ
ชอบก็อุ้มด่ามาได้อ่ะ
เออแล้วชอบกินเหรอ
ไปกิน
ไปกินนี่เออ
ไม่เหม็น
ว่าไปเลยหมาดำนี่
นะ
นี่
หมาดำมันกินได้
กินได้แก่ครับเป็นยา
เอ๊ะ
เป็นยา
กินยาแล้วตาย
เออมันเป็นยาที่กินแล้วเราอยู่ได้มีแหงไง
กินยามันได้ยังไงกะ
เออนะ
ก็นะไก่ว่าเสียดายเอาที่กินนะ
เออเป็นมานี่
ว่าบักก้อปุ๊บจะว่า
วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวอยู่กับหลานครับ ชื่อไอ้นะครับ ไอ้นะครับ
เออมา
แต่ตอน
เออ สวัสดีท่านผู้ชมเร็ว
จบแล้ว
มันใส่
เออ
ที่มากินอ่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไปกับมือเบารอนะครับเนาะ
กินก็มัน เออ อาจจะเอากว้างว่ะ
เนาะ
เมื่อกี้ผม ไม่ได้เสียง
เดี๋ยวให้พ่อกิ้งอ่ะ
ครับ
พ่อกุ้งอ่ะผมชอบนี่
โอเคเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายอ่าครับครับโอเค
เคลียร์พื้นที่